เราอยู่ที่เมืองซีอานนะคะ เช้านี้เราจะไปเจดีย์ห่านป่าเล็ก ซึ่งเป็นหนึ่งในสองของเจดีย์พุทธศาสนาที่สำคัญในซีอาน มณฑลชานซี ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองฉางอาน เมืองหลวงของราชวงศ์ฮั่น และราชวงศ์ถัน ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก บนเส้นทางสายไหม สร้างสมัยราชวงศ์ถัง ใช้เก็บพระไตรปิฎกและพุทธรูปที่พระถังกัมจั๋งเชิญกลับมาจากอินเดีย วัด หรือเจดีย์ห่านป่าเล็กนี้ อยู่ในวัดเจี้ยนฝู ตั้งตั้งอยู่ในวัดนี้ ติดกับพิพิธภัณฑ์ซีอาน เจดีย์นี้เป็นอาคารที่เป็นพี่น้องของเจดีย์ห่านป่าใหญ่ เนื่องจากมีลักษณะคล้ายกัน กับเจดีย์ห่านป่าใหญ่ แต่มีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อย หลังจาก หลังจาก อยู่ที่เจดีย์ห่านป่าเล็กแล้ว เราก็จะต่อด้วย พิพิธภัณฑ์ซีอานนะคะ ซึ่งติดติดกัน เจดีย์ห่านป่าเล็กนะคะ ก็ คล้ายคลึงกับเจดีย์ห่านป่าใหญ่เป็นพี่น้องกันค่ะ แต่ เจดีย์ห่านป่าเล็กก็ขนาดเล็กกว่า เล็กน้อย
ปลาไผ่ปลาไผ่
ต้นไม้เนี้ยอายุพันสามร้อยปี เท่าๆกับ
อ๋อ
เจดีย์วัดที่นี่ที่สร้างพันสามร้อยปี
โอ้
My God
ครับ My God จับหน่อยได้ไหม
เท่ากับ ขอจำหน่อย
พันสามร้อยปีเราได้สัมผัสสิ่งมหัศจรรย์แล้ว
เออ พันสามร้อยปีเท่ากับอายุวัดนี้
ครับพี่ ครับครับ
ปาโกด้าเนี้ยนะ
อืมโอ้
My God
my god
เป็นมิวเซียมนะคะ ตัวนี้คือ ซีอาน Museum หรือพิพิธภัณฑ์ซีอานประกอบด้วยสามส่วนคือ พิพิธภัณฑ์แล้วก็ เจดีย์เสี่ยวย่านแล้วก็ วัดเจี้ยนฝูที่เรา ไปดูหรือไปที่เจดีย์ห่านป่าเล็กอันเดียวกันค่ะ เชิญชมค่ะว่า ในพิพิธภัณฑ์มีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นผังแสดง ถึง บริเวณใกล้ๆมีสถานที่อะไรบ้างค่ะ
They want to
หม้อ cooking หม้อปรุงอาหาร
It is used in the kitchen. But I will show you three. You know, maybe you ask me, Judy, how about the three thousand years old Chinese temples? So that's the Chinese temples. But for me, I know this because the archaeologist told me I'm guide. But normally
ที่ใส่อาหาร น่ารักจัง
some years I want to the first entrance. You know, this mirror.
เป็น mirror
อ๋อ
มัน mirror แต่ว่างงว่ามันไม่ส่องอ่ะ
mirror แล้วส่องตรงไหนอะ
Because that part was water, walking, but this is
หืม
back. This is back the mirror.
อ๋อ ด้านหลังเหรอ
ด้านหลังของกระจก
อ๋อ เป็นกระจก แต่เขาจะให้เห็นลวดลายว่ากระจกแต่ละอันเนี่ย มีลวดลายแบบไหน แต่ความจริงเขาน่าจะหันมาด้านที่เป็นกระจกอยู่อันหนึ่ง
เอองงคน ค่ะเขาก็เลยดู
จะให้รู้ว่า รูปปั้นแสดงอากัปกิริยาต่างๆของ ผู้หญิงในราชวงศ์ในอดีตค่ะ รูปปั้นชุดนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ ไม่มีแตกหักตรงไหนเลยนะคะ สวยงามมาก
But here is a terracotta warrior for the Han, about sixty sixty-one centimeters. And the Han know and proud of the Han nationality. So they are.
ทางเข้าออก พิพิธภัณฑ์นะคะ เพิ่งมาถ่ายทีหลังตอนออกมา ด้านนอกของพิพิธภัณฑ์นะคะ หลังจากนี้เรา จะไปดูน้ำพุเต้นระบำ แต่ปรากฏว่าวันที่เราไป เนี่ย เอ่อ เขางดแสดงนะคะ มีการซ่อมแซม แล้วก็ถ่ายรูป เพราะว่า เอ่อ รอบๆเนี้ย สวย เราจะมาอีกวันหนึ่งค่ะ วันพรุ่งนี้ หลังจากนั้นเราก็ไปรับประทานอาหารกลางวันกัน เกี๊ยวนะคะ อันนี้เกี๊ยว
ลองชิมดู ลองชิมดู
ไม่มีถ้วยต้องกินไอ้นี้ก่อน
เราเอาถ้วยไปใส่นั้นนะ
ขอขอนะ
จานนี้ ผัด เห็ดหูหนูใส่ไข่อร่อยค่ะ จบแล้วค่ะ ครึ่งเช้า เอ่อ เจดีย์ห่านป่าเล็กต่อด้วย พิพิธภัณฑ์ซีอาน แล้วก็อาหารกลางวัน ช่วงบ่ายเราจะไปกำแพงเมืองซีอานกับวัดทิเบต ติดตามช่องเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และชมคลิปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ